มือธง แสดงการเคารพ ยกอก
จากช่วงสงครามมาได้หรือไม่ และเหล่านี้นะคะที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่านค่ะคือ
นะครับที่ มีธงชัยเฉลิมพลนะครับประจำอยู่ที่ศาล
ช่วยเหลือบ้านเมืองในภาวะเกิดวิกฤตสถานการณ์ต่างๆ
กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี รวมไปถึงผู้บังคับบัญชา
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีรับประทาน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
สีลานิยาจามะ ทุติยังนัทายะ ติสรณเนนะสห ยังปิมะยังพันเต วิสุงวิสุ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยังปิ
นายิโก ตังเวทิตัพโพ ธัมโมสันทิฏฐิโก มัสสารติสัตตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิวิสุทธิยันติ
สาธุ ปฏิภาหายะ สัพพะ
สุภัควานิช ว่าหัวหน้าฝ่ายบริการบกสจังหวัด
ตุมหัง ขิปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปโปทีฆรโตยะถา
อายุโกภวะอภิวาทนา ยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน
ปทักขิณาทักขิเณ
เจ้าหน้าที่ และ สมาตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักยอมตาย จะรักษาไว้ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเจ้า จะไม่ข่มเหง เชื่อฟังและปฏิบัติโดยเคร่งครัด ทั้งจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าเกียรติยศของกองอาสารักษาดินแดน รักษาดินแดน สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิและความห่วงใย มายังผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราชรักษาดินแดน และ พระราชทานธงศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในพิธีกองอาสารักษาดินแดน ได้ตั้งใจ ปฏิบัติหน้ามาเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของตน เพื่อค้ามนุษย์ การครอบครองและพกพาอาวุธปืน การพนัน
ความสำคัญที่จะลดลงไปเลยนะคะ เพราะว่าในพื้นที่ค่ะ จิตใจอันเด็ดเดี่ยวของพลเรือนอาสา ถึงความเสียสละความกล้าหาญของเหล่าพลเรือนไทย ความสามารถสูงเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงที่ได้ทำลงไปนะคะเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนและก็ของประ ศักดิ์เด็กหญิงอนัญญาแก่นแก้วเด็กหญิงพิมพิสาสกุลอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์จำนวนแปดทุนนะกรวิริยะ เด็กชายกรวิรยศสอบสวนเด็กหญิงสุภลักษณ์โมกหลวงเลิกนาม เด็กหญิงพิชยาภาบุญ
จะเป็นการมอบสิ่งของอุปกรณ์นะครับจากกอง
เหลืองอร่ามฟ้าผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอไทรโยคที่เจ็ดและนายกองตรีวิชัยปัต และต่อไปนะคะได้แก่นายผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอทองผาภูมิที่เก้าศรีสวัสดิ์ที่สิบนายกองโทสุรสิทธิ์อาสารักษาดินแดนอำเภอบ่อพลอยที่สิบเอ็ดนายกองตรีอนุด่านมะขามเตี้ยที่สิบสองว่าที่นายแหวงผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอหนองปรือที่สิบสามเบญจวรรณฟักแก้วผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอห้วยกระเจ้าที่
ท่านประธานนะครับ มอบสิ่งของให้กับผู้กำกับกองร้อยตำรวจท้ายเสร็จสิ้นนะครับผบกองผสม
ทำให้เราได้รำลึกถึงความเสียสละของกองอาสารักษาดินแดน เราขอชื่นชมจิตใจที่เด็ดจริงมาโดยตลอดค่ะ ทุกท่านคือกำลังช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
และประเทศชาติ
ถ้าถ่ายเสร็จนะครับขวาซ้ายหันนะครับเดินออกเลยนะครับพันเอกสัตวัฒน์อินกงนะครับ นะครับทั้งวัสดุอุปกรณ์นะครับแท่นพิธีที่สวยงามนะครับสิ่งของต่างๆจากมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดต้อง
ขอบพระคุณกองร้อยอาสาทุกๆ
นะครับ
ศาสตร์ไทย รองศาสตราจารย์ดรเรวิกา
สถานบริการมีไหม แรงงานต่างด้าว ไทยแลนด์ ไปอะไรมา ลูกปลา มีไหมมีครบ
อีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ จะเข้าสู่ขั้นตอนของลำดับพิธีการ